สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนักกันอีกแล้วนะครับใน NN Channel นะครับก็ห่างหายกันไปก็นานพอสมควรแต่ว่าหลังๆมานะก็เริ่มทยอยลงคลิปแล้วเพราะว่าแบบปิดเทอมมันก็ว่างนะคะวันนี้นะก็จะมาแกะพัสดุให้ดูกันทุกคน ก็วันนี้เราได้พัสดุมา2พัสดุนะครับแล้วก็เป็นพัสดุหนึ่งที่นักแกะไปแล้วนะครับจากร้าน Squishy Para นะครับใช่หรือเปล่าไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะแต่นัทอ่านอย่างนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่านัทได้อะไรมาจากร้าน Squishy Para นะ คืนนี้ก็แกะไปแล้วแหละ นี่ของที่นัทสั่งมาจากร้าน Squishy Para เป็นนี่เลยเป็นซูมิโกะกุราชิเป็นขนมปังแผ่นแบบสายรุ้งนะฮะนี่น่ารักมากๆคือร้านนี้ขายแบบถูกมากเลยทุกคนไปตามกันมาเลยนะฮะเป็นตัวนี้ขนมปังซูมิโกะแบบสีสวยมากแบบ limited edition สุดๆชอบสีนี้มากเลยมันเป็นสีรุ้งนะนี่ของจริงเขาสวยมากแกดูสีเขาดิแล้วนี่ก็จะมีลายซูมิโกะแบบเป็นตัวการ์ตูนต่างๆนะฮะน่าชอบตัวนี้มากเลยน่ารักมากมีภูเขาไฟฟูจิด้วยมีน้องกุ้งเทมปุระด้วยแล้วก็มีน้องผีอะไรเงี้ยน่ารักมาก นี่ ตัวนี้เนื้อดีมากทุกคนกลิ่นหอมด้วยนะ ดูดิบีบฟินมากเลยอ่ะ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะก็อันนี้ชิ้นแรกที่นัทสั่งมานะครับเป็นขนมปังแผ่นซูมิโกะต่อไปจะเป็นอันนี้เลยมาจากร้านนี้นะครับร้าน sunsky.shop นะครับนี่ก็ส่งมาแบบลงทะเบียนนะครับ ที่จริงนะก็ลืมไปแล้วนะว่างัดสั่งของมาเยอะขนาดนี้1 2 3ชื่อดื้อ อู้ มาแล้วนี่หลายๆคนก็อุ้ยแท็กเวอร์มาก แต่นี่แท็กเวอร์มากอ่ะดูดิแท็กใหญ่มากนี่แท็กของเขาก็จะเป็นสกูชี่ bun นะครับ ไม่รู้มันชื่ออะไรอ่ะนี่ Heart Sky Bun เราเป็น bun แบบ Galaxy Bun แล้วก็มีเป็นรูปโลโก้พี่พิมพ์กับ Sun Sky ตรงนี้ เฮ้ยนุ่มมากเลยอ่ะเนื้อดีมากดูดิ เนื้อดีมากคือตอนนี้แบบสกูชี่ bun นี่แบบชอบมากเลยอ่ะเขาบีบฟินมากแล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วยนะทุกคนคุ้มมากประมาณ120เอง นี่แท็กของเขาแท็กใหญ่เวอร์มากดูดิ นี่ ตามกันได้แต่ตอนนี้เหมือนใกล้จะหมดแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะน่าจะมีขายพวกตัวแทนจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ยแหละโอเคนี่นะครับก็จากร้านซันสกายนะทุกคน พัสดุสุดท้ายอันนี้นะจำไม่ได้ว่านะสั่ง มา <laughs> คือลืมไปด้วยว่าสั่งร้านพิตามานี่นะคะเป็นร้าน PT Squishy Lover นี่ อะไรปามิเนียนปะโอเคจำได้แล้วมันก็คือสกูชี่อะไรอ่ะมันชื่ออะไรไม่รู้แต่ว่ามันเป็นขนมปังปอน นี่มันเป็นขนมปังปอนของดิสนีย์ปะ สวยมาก อุ้ยชอบอ่ะอันนี้นับมีแล้วอันนึงเป็นตัวมินเนี่ยนนะแต่ว่า อันนี้เป็น ลาพันเซล ใช่ลาพันเซล <laughs> เพราะผมมันยาวๆดีนี่เป็นลาพันเซล
Nope.
What the fuck?
กลิ่นแปลกๆอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าอันนี้ก็นุ่มมากๆเลย slow มาก อันนี้พิต้าขายถูกมากเลยนะนั่นก็เลยสั่งมา ก็เป็นว่าทั้งหมดวันนี้เราได้มาทั้งหมด3ชิ้นเลยนะคะเป็นปังแผ่นซูมิโกะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับจาก3ร้านด้วยกันนะครับก็โอเคยังไงก็เดี๋ยวนะจะมาลงคลิปให้ดูใหม่นะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย